คลิปนี้เป็นภาพที่กลับมาจากศูนย์พักพิงเด้อค่ะพี่น้องนะคะ กลับมาฮอดบ้านแล้วปาดอีมากกี้พี่น้องเมืองแต่ละมันแลนมาหับเจ้าของนะคะ มันดีใจคักนะคะ ที่เห็นเจ้าของกลับบ้าน มาฮอดบ้านแล้วก็ขนสัมภาระต่างๆ ที่เฮาขนไปใส่นะคะ พี่น้องนะคะ ขนลงนะคะบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของกินของใช้ที่จริงแล้วทางศูนย์เพิ่นบ่ทันให้กลับเด้อค่ะพี่น้องนะคะโดยความที่เฮามีธุระควายก็อยู่ในคอกหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ให้กินแต่อันฟางแห้งเนาะนะคะก็กลับมาเบิ่งก่อนนะคะ จังใดที่มันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเฮาจังกลับไปใหม่ค่ะ เป็นหยังคือปล่อยกลับว่าตินะคะ พี่น้องที่จริงแล้วเพิ่นบ่ทันให้กลับเด้อค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นก็เฮ็ดงานดีอยู่ แต่ว่าด้วยความที่เฮาบ่ได้อยู่ติดชายแดนปานใดค่ะพี่น้องนะคะเฮาก็อยู่ไกลเติบอยู่ยังปลอดภัยอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นมันอาจจะเสียงดังไปหน่อยก็เลยอยู่บ่ได้ค่ะ กลับมาฮอดบ้านแล้วก็จะตำบักหุ่งกินข้าวเที่ยงนาก็เป็นมันๆอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ กลับมาแล้วก็จัดหันจัดนี่นะคะซ้ำสิแล้วข้าวเที่ยงของเฮาในมื้อนี้แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ กินกับผักแว่นเด้อกินตำบักหุ่งนะคะ ก็จะมีทอดไก่ค่ะพี่น้องนะคะแซ่บคักอันนี้ก็เป็นกับข้าวแลงค่ะพี่น้องนะคะ ตัดภาพมายามแลงๆนะคะ ก็คืออันใดขี้เหล็กมานะคะพี่น้องตั้งแต่อยู่ศูนย์พักพิงนะคะ เก็บมาก็มาแช่ตู้เย็นไว้ช่วงที่พ่อเพิ่นมาเบิ่งบ้านนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะมาต้มมาแกงนะคะ แกงใส่หนังแซ่บๆแซ่บๆใส่หน่อไม้ไปนำค่ะพี่น้องหน่อหนึ่งนะคะ ก็แกงใส่กันแบบนี้เลยค่ะพี่น้องแซ่บๆแกงใส่หนัง แกงใส่น้ำปลาแดกนัวๆนะคะ พี่น้องสุดเท่านั้นเลยค่ะพี่น้องแซ่บค่ะ ผู้ใดอยากนำก็มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันนะคะแซ่บคักอีหลีนะคะ พี่น้องเป็นตาแซ่บหลายเนาะจ้าอาตัดภาพมาในมื้อใหม่ค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากที่นอนอยู่บ้านในคืนนึงแล้วนะคะ หลังจากที่ไปนอนอยู่ศูนย์มาหลายมื้อหลายอาทิตย์นะคะบ่หลายอาทิตย์ดอกประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่นะคะพี่น้องนะคะแปดเก้ามื้อแวะไปเบิ่งบักเขียบหลังบ้านค่ะพี่น้องนะคะก็สุกพอดีนะคะน้องมะนาวเพิ่นก็อยากกินนะคะเพิ่นก็บอกว่ามันกินได้อยู่บ่คือมีแต่เพียนะคะ ก็กินได้อยู่ดอกค่ะพี่น้องนะคะ มันเป็นบักเขียบหนังนะคะ เพียเป็นเพียแป้งนะคะ มันก็อยู่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวปอกๆเปลือกออกมันก็ออกโลดนะคะคันบ่ออกเฮาก็ไปล้างน้ำก่อนจะกิน นี่ก็เป็นบักกะทกลกค่ะพี่น้องนะคะที่ปลูกไว้ข้างบ้านข้างเฮือนนะคะ มันก็ตกแซวซะอยู่ค่ะพี่น้องเจ้าของบ่อยู่อาทิตย์นึงนี่เหียสะทรายค่ะพี่น้องตกเต็มพื้นหล่นเต็มไปเบิดน้องมะนาวเดบักเขียบให้หรือว่าบักน้อยนาหวานค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าทรงสิบ่ค่อยกล้ากินปานใดเพราะว่าเห็นเพียกลับมาบ้านก็บ่ทันได้อุ่นใจปานใดค่ะพี่น้องนะคะก็ยังมีเสียวๆแต่ก็คิดว่าบ่เป็นหยังดอกชีวิตของคนเฮามันก็มีอยู่สองอย่างนั่นล่ะค่ะพี่น้องนะคะคันบ่ตุยก็เป็นคันบ่เป็นก็ตุยคันบ่ทุกข์ก็ยากคันบ่ยากก็ทุกข์ก็ให้กำลังแรงใจพี่น้องของเฮาสุขูสุคนร่วมกับทหารที่อยู่เบื้องหน้านำนะคะ พี่น้องนะคะก็สู้ๆส่วนกับข้าวเช้าของเฮาในมื้อนี้นะคะ พี่น้องนะคะ เป็นง่ายๆคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ เป็นการคั่วบักพริกอ่อนบักพริกสดจากนั้นก็มาตำให้มันแหลกๆแหลกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผงชูรสน้ำปลาน้ำปลาแดกนะคะ หรือว่าจะบีบน้ำบักนาวลงไปก็ได้แล้วแต่ผู้มักจากนั้นเฮาก็จะมาทอดปลาทูสุกเรียบร้อยก็จัดกินจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะพี่น้องอันนี้เป็นแกงขี้เหล็กที่ อันที่เฮาแกงตั้งแต่มื้อคืนนะคะ กินบ่เบิดก็มากินยามเช้าอีกค่ะ มาตัดคลิปยาวกินแกงผักขี้เหล็กนะคะพี่น้องใส่หนังแซ่บๆนะคะ ผู้ใดที่บ่ทันได้ชมคลิปตลกนะคะพี่น้องแม่น้องมะนาวก็เอาเอ่อฉายออกอากาศไปแล้วนะคะพี่น้องนะคะสำหรับพี่น้องคนใดที่อยากชมย้อนหลังก็ในช่องนี้นะคะพี่น้องนะคะ เป็นแฟนเพจเนาะนะคะ แล้วก็อีกลงอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นแอปแดงค่ะพี่น้องนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันแน่เด้อลืมบอกชื่อช่องพี่น้องจ้านะคะช่องช่องเพิ่นว่าช่องแดงนะคะพี่น้องนะคะชื่อช่องว่าอีสานพอม่วนๆนะคะ สามารถไปกดติดตามรับชมคลิปหลากหลายรูปแบบบ่ว่าแต่คลิปตลกคลิปบ้านๆคลิปการเกษตรก็จะมีให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งคลิปนี้ก็จะมาพ้อพี่น้องส่ำนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์หรือว่าพี่น้องคนใดที่บ่ทันกดติดตามกดติดตามไว้จะได้บ่พลาดในคลิปต่อๆไปแล้วก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้อีกแฟนเพจหนึ่งนะคะเป็นแฟนเพจอีสานพอม่วนๆนะคะซึ่งจะพยายามลงคลิปตลกให้ได้มากที่สุดค่ะพี่น้องนะคะกำลังเอ่อปั้นช่องอยู่นะคะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อค่ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปแล้วขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุขมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสวัสดีค่ะ